สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ ดูคำเตือนกันครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ก็ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ ก็ลองมาดู แม่สูตรของเราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่งวดที่1นะครับ ก็ จะให้ดูนะครับไล่ยาวมานะครับงวดที่1ครับ สุดหน้ากระดาษนะครับเป็นงวดที่48นะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นที่งวด49งวด45 44นะครับ หน้านั้น43 44ไล่ลงมานะครับ เขามีมาสะดุดนะครับ ที่56แล้วก็สะดุดที่60นะครับ สะดุดที่64สะดุดที่67สะดุดที่69นะครับ แล้วก็ไหลมานะครับ มาสะดุดอีกทีก็74นะครับ จากนั้นก็ ไหลยาวมาเรื่อยนะครับ ถึง6งวดที่86นะครับก็ยังเดินดีนะครับ แล้วก็มาหน้าใหม่นะครับเล่มใหม่ก็ มาที่78มาหลุดที่88อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาเข้ามาหลุดที่91อีกทีหนึ่งนะ จากนั้นก็เดินยาวมาอีกนะครับ มาหลุดงวดที่104นะครับงวดที่ออก24นะครับ หลุดนะครับ งวดที่แล้วก็มาที่52นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่106นะครับได้ตัวเลขมาประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตว่า สูตรของเราก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับ มาทั้งหมด105งวด มีหลุดอยู่กี่งวด1 2 3แล้วก็4 5 6 7 8 9หน้านี้ ไม่หลุดเลยนะครับ100กับ 106 งวดนะครับ105 งวดนะครับหลุดอยู่9 งวดนะครับ ก็ถือว่า เข้ามากกว่าหลุดนะครับ ก็ มันเป็นปกติอยู่นะครับสูตรเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ทีนี้งวดนี้เราได้ตัวเลขมาประมาณนี้ นะครับ งวดนี้นะครับ ได้มาเราทำมา ติดตามคลิปมาตลอดนะครับได้ทั้งแต้มได้ทั้งสอง ครบ2ตัวบนแล้วก็ปักหลักหน่วยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาตัด แต้มเด่นกันนะครับตัวแต้มเด่นเรามีตัวไหนบ้างนะครับ จากหลายๆสูตรที่เราทำมานะครับเราจะเขียนว่า เดี๋ยวเราจะตัดแต้มเด่นให้ดูนะครับ แต้มเด่นของเราก็จะมีแต้ม นะครับ เพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลงนะครับ ทำเป็น แต้มเด่นไว้ก่อน โอเคนะครับ ในเมื่อได้แต้มเด่นมาแล้วนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบตัดนะครับตัดแต้มเด่นกับ ครบ2ตัวบนก่อนนะครับแต้มเด่นครบ2ตัวบนก่อนมีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจับคู่หลักหน่วย อีกทีหนึ่งนะครับ ดูที่ แต้ม6นะครับจะมี2 4ไหม มี2 4ตรงนี้ครับต้องมีแต้ม6ด้วย2 4ตรงนี้นะครับ2 4ตรงนี้นะครับแต้มที่แต้ม6 15ไหม15มีนะครับ15นะครับ แล้วก็33มีไหม3รู้สึกว่ามาครบ2ตัวไม่มีนะครับ ไม่มี3นะครับครบ2ตัวบนนะครับ เราก็ตัดออกไป แล้ว60มีไหม60 2ตัวล่างก็ไม่มีครบ2ตัว เข้าไปครบ2ตัวบนไม่มีนะครับ60แต้ม6 79มีไหม มี79นะครับ79นะครับ79หรือ97นะครับ ต่อไปแต้ม7นะครับ25มีไหมมี2มี5นะครับ 16มีไหม16มีแต่16ไม่มีนะครับ34มีไหม34ก็ไม่มีนะครับมีแต่4 61ไม่มี61นะครับ70มีไหม70มี7มี0นะครับ มี70กับ25ต่อไปแต้ม8 26มีไหม26ไม่มีนะครับมี17 17แล้วก็35ไม่มี3นะครับ และ44ก็มีโอกาสเบิ้ลได้นะครับ44ไอ้ตรงนี้ไม่มีนะครับก็จะเขียนไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะครับเลขเบิ้ล44นะครับ ต่อไปแต้ม9 27มีนะครับ27 27 18 18มีนะครับ18 36ไม่มี3มี6นะครับแล้วก็45มีนะครับ45ตรงนี้ก็เป็น45อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ ต่อไปแต้ม0ครับแต้ม0 28มีนะครับ28 28ตรงนี้19มีนะครับ ครับ37ตรงนี้ไม่มี3นะครับ46ตรงนี้ก็ไม่มี6นะครับ55มี5อยู่นะครับก็เป็น เลขเบิ้ลไปนะครับ โอเค นะครับ น่าจะครบแล้วนะครับ ตัดด้วยแต้มเด่นมาครับ เหลือประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11รวมกับเบิ้ลด้วยก็13ชุดนะครับ ตัดจากแต้มเด่นมาตัดด้วยครบ2ตัวบนนะครับ ก็ เหลือแค่นี้นะครับพอ ถ้าเอา 13 ตัวนี้มาตัดด้วย นะครับ เอา12 13ตัวนี้มาตัด เป็นหลัก ปักหลักหน่วยนะครับคือหลักหน่วยคือ ปักตัวตรงนะครับ ปักตัวตรงนะครับ มันจะมีตัวไหนบ้างนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับเอาตัวนี้มาตัดดูหลักหน่วยนะครับ เพราะหลักหน่วยนี้เราก็ตัดมาจาก ตรงนี้นะครับ มาทำเป็นหลักหน่วยไว้เรียบร้อยนะครับ0 1นี้ เป็นหลักหน่วย นะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับแล้วก็ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมา ตัด ในกี่ตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ตัวนี้ เรามันจะมาตัด ให้มันอยู่หลักหน่วยนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ0 7มีทั้ง7ทั้ง0นะครับ0 7สังเกตว่า0 7จะไม่มีในหลักหน่วยเลยครับเราก็ตัดออกไปนะครับไม่มีในหลัก หน่วยเลยทั้ง0ทั้ง7นะครับ ก็ต่อไป15 15นะครับมีทั้ง1ทั้ง5นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีทั้ง1ทั้ง5เลยนะครับเพราะว่าหลักหน่วยเรานะครับ ก็จะเป็น5115นะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไป17 17ก็มีทั้ง1ทั้ง7นะครับ17 17มีแต่1นะครับ ก็จะเป็น71แทนนะครับ71นะครับเพราะ1อยู่หลัก หน่วยประมาณนะครับ ก็ ท่านก็คิดตามได้นะครับ ต่อไป1 1 5 1 7แล้วก็18 18ตรงนี้ไม่มี8 1 1นะครับมีแต่1ก็จะเป็น81แทนนะครับ นะครับ ต่อไป19หลักหน่วยมีทั้ง9ทั้ง1นะครับก็จะเป็น9119เลยนะครับ19แล้วก็91นะครับ เพราะมี ทั้ง1ทั้ง9อยู่หลักหน่วยนะครับ ต่อไป24 มีทั้ง2ทั้ง4เลยนะครับ ที่อยู่หลักหน่วย นะครับ4 2 3 4แล้วก็2 5มีไหม นะครับมีทั้ง2ทั้ง5เลย คือ มันหนีไม่พ้นนะครับเพราะว่าตัวเลขเรามาอย่างนี้นะครับ ก็เราก็ตัดกันไปก่อนนะครับ25 27มีไหม27มีแต่2ก็เป็น72แทนนะครับ2อยู่หลักหน่วยครับ28มีไหม มีแต่2ก็เป็น82นะครับ ต่อไปก็45เห็นไหมมีทั้ง4ทั้ง5เลยครับ ก็ต้องเป็น45หรือ54นะครับ แล้วก็79มี9นะครับ7ไม่มีนะครับมี9ก็เป็น79นะครับ โอเคนะครับตัวเราที่คิดว่านะครับ ปักหลักหน่วยแล้วตัดปักหลักหน่วยแล้วนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับจาก ตรงนี้มาตัดด้วยตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ชุด นะครับ15ชุดนี้คือตัวตรงแล้วนะครับ คือตัวตรงแล้วถ้ามันมาให้เรานะครับ ก็จะเป็นตัวตรงนะครับ ตัวตรง ก็คือ อย่างตัวนี้ก็ไม่ต้องกลับมาเพราะมันมาตัวตรงให้เรานะครับ ส่วนที่มันกลับให้ก็มีอยู่3ชุดชุด1551 2442แล้วก็2552 4554นะครับ ที่มันมีตัวกลับมาสำเร็จรูปนะครับ ที่เราตัดให้นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวเลขก็ มันก็อาจมีผิด มีหลุดได้เช่นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนำไปเปรียบเทียบ กับเลขในใจของตัวเองนะครับ หรือว่าเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นๆได้นะครับ เพราะว่าช่องที่เขาทำเกี่ยวกับตัวเลขนี่ มีเป็นพันๆนะครับมีเป็นพันช่องนะครับ ก็ท่านนำไปเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบกันได้นะครับ ก็แชร์กันไประหว่าง แต่ละช่องนะครับว่า ช่องไหนเขาให้ตัวเลขตัวไหนมาบ้างแต่ส่วนช่องผมก็ ตัดมาให้ประมาณนี้นะครับ ตัดให้ประมาณนี้ นะครับ ก็ยังไม่สรุปนะครับ คลิปหน้าก็จะสรุปกันนะครับ ก็ ให้มาดูงวดที่แล้วก่อนนะครับงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ เราก็ตัดเหมือนกันนะครับ แต้มเด่นของเราได้ประมาณนี้ ก็มาที่52นะครับ เพราะว่า2ตัวบน2ครบ2ตัวบนก็มา52นะครับ แล้วก็ ปักหลักหน่วยบนก็มาที่2 2ก็มีนะครับหลักหน่วยนะครับ ก็มาตัวนี้เราก็ตัดได้ประมาณนี้ งวดที่แล้วเราก็สรุปนะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะนะครับงวดที่แล้ว แต่มันมาที่ ตัวรองนะครับ ตัวเด่น มันไม่มานะครับ มาที่ตัวรองตัวที่52นะครับงวดที่แล้ว นะครับ งวดนี้เราก็ตัดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตัดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสรุป ในคลิปถัดไปนะครับ ก็ ใครที่เข้ามารับชมก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้เจอคลิปสรุปนะครับ ก็คาดว่าจะสรุปประมาณวันที่ 13 หรือ 14 นะครับ เพราะว่า หลังจากคลิปนี้ไปก็จะทำเป็นสูตรล่างนะครับ ก็จะเป็นสลับทำเป็นสูตรล่างบ้างนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับ หมดมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านมี แต่ความสุขโชคดีนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ